สวัสดีครับพี่น้อง FC เครื่องเสียงเอาผมแจ้งในไลน์นี้เลยครับFC เครื่องเสียง นะครับผมก็เคยบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า เราจะมีรถเครื่องเสียงมีเครื่องเสียงเสียงกลาง14ใบ นะครับแล้วก็ตู้โล ที่ใช้ปกติ อันนี้ผมบอกมาตลอดนี่ครับ ที่นี่มันก็ด้วยต้นทางของผู้ผลิตเนาะอันนี้แจ้งข่าวพี่น้องเด้อ นะครับ คันเฮาเห็นเฮาก็จังเว้าอีกเทื่อนึง คือตอนนี้เพิ่นกำลังอยู่ในขั้นตอนของการประกอบ เนาะอันนี้ก็คือ ในขั้นตอนของการประกอบยังบ่ทันได้แล้วพี่น้องครับ ผมก็บ่ทันได้การันตีว่าสิแล้วมื้อใด ขอบอกกับพี่น้องแบบอีกอย่างหนึ่งในความชัดเจน นะครับเพราะว่าเพิ่นก็ผู้ผลิต หรือเจ้าของเครื่องเสียงเนี่ยเพิ่นก็บอกกับผมมาอย่างซั่นว่านะครับตอนนี้ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ก่อนออกพรรษาก่อนเฮาเปิดวงเพิ่นก็คิดว่ามันสิทันเปิดวง มันก็สิทันในช่วงนี้เพิ่นก็บอกกับเฮามาตลอดผมก็โทรหากันมาตลอด บ่ใช่ว่าเพิ่นบ่เร่งเพิ่นก็เร่งเต็มที่นะครับ
กำลังสิกดหลับจั่งใด๋สิกด
และก็ในส่วนของ
<chuckles>
ในขณะนี้
จ้ะ
ที่ใส่อยู่เฮาก็ใส่ระบบที่ใส่อยู่กับปัจจุบันคือเก่าพี่น้องอยู่ในไลฟ์เป็นจังไดครับม่วนซื่นสนุกสนานบ่พอฟังบ่หน้าเวทีเป็นจังได นะครับ
จ้ะลูก อยาก ว่า
ครับผมก็เว้าอยู่ในขั้นตอนของการประกอบครับ
จ้า
ค่าเฮาเห็นหรือว่าแล้วบัดนี้ผมสิรีวิวผมสิแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งเด้อสำหรับ
ไปกินข้าว จ้า
FC นะครับของ
ไปกินข้าวแล้วนะลูก
ระบบเสียง
โอเค
นะครับ ซึ่งเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นชุดใหม่เลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดของตู้อาร์เมเจอร์14ใบ เพิ่นแจ้งผมอันนี้ผมบอกให้พี่น้องฟังเฮาเห็นก็จังมาว่ากันคันบ่แม่นก็แสดงว่าเพิ่นเว้าไปรวมๆของเพิ่นนั่นล่ะอันนี้ผมก็เว้าคือกัน บ่ได้ว่าสิเว้าแบบจังไหนแต่ว่าเพิ่นเว้ากับผมมาจั่งซั้น นะครับ ในการพูดการจา บางคนเพิ่นก็อยากเห็นเนาะเพิ่นลุ้นนำ นะครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับเพิ่นถามกัน ถ้าปักใจติดใจนะครับบ่ต้องไปถามไผบ่ต้องเม้นอีกครับเขามาถามผู้ใหญ่บ้านเลยจะง่ายดีครับบ่ต้องเม้นว่าเพื่อจะให้เป็นการสองแง่สองงามให้พี่น้องได้แบบว่าใส่คำว่ามองในมุมอีกมุมหนึ่ง แต่ว่าสำหรับพี่น้องคันเม้นมาเพื่อจะอยากทราบอยากรู้หรือพี่น้องบ่รู้ก็ผมตอบไปแล้วเด้อนะครับบ่มีปัญหาครับ สำหรับรถแห่พี่น้องเอาในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการประกอบพี่น้องอยู่ในขั้นตอน ที่เฮากำลังนะครับผลิตอันนี้พี่น้องให้เห็นเป็นตัวรถออกมารูปแบบต่างๆพี่น้องมีความมั่นใจพี่น้องกันจังทักมาหาผู้ใหญ่บ้านคือกันครับ ชัดเจนเนาะ อยู่ในขั้นตอนของ นะครับการที่นะครับประกอบในตอนนี้ผมคุยกับบริษัทครับอันนี้ผมบอกให้ฟัง ผมจะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบว่า พี่น้องเห็น พี่น้องก็จ้างเขามาจ้างเอาเพราะว่าในตอนนี้ผมก็ยังบอกได้เลยว่านะครับผมก็ยังรอในวันที่จะสำเร็จคือกัน นะครับ คุณ พรหมชัยแม่นบ่ครับผมอ่านว่าพรหมชัย ถ้ารถแห่ออกมาวันไหนผมจะจ้างเป็นคนแรกครับผมจะขออนุญาตแคปไปเลยนะครับท่าน นะครับพรหมชัยแม่นบ่ครับ หรือท่านพรชัยเนาะ นะครับขออนุญาตบัตรคำเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณท่านพรชัยครับขออนุญาตครับผมอ่านนึกว่ามันตัวเอ็ม มันก็เป็นแสงมันนิดนึงครับประทานอภัยหลายๆเอาพี่น้องใกล้สิฮอดบ้านแล้วฮอดทางแยกแล้ว นะครับท่านบุญนะ เกษณีผมอ่านขานประทานอภัยเด้อพี่น้องครับ เสียบ่พี่น้องครับผู้ใหญ่บ้านนี่แห่งรุ่นครับของหมู่เจ้าอีก ผม เตรียมความพร้อมผมตั้งหน้าตั้งตาที่จะเฮ็ดจังไหน ผมอยากมีรถแห่ที่
แยกไหน
มีระบบแยก สีชมพูไหม
แยกหน้า
แม่น ที่ถือว่า ใส่คำว่าแนวหน้า ผมอยากมีระบบเสียงที่แนวหน้า ผมอยากมีหลายๆอย่างอันนี้บ่ได้ว่าเกินโตพี่น้องครับคืออันนี้เป้าหมายของผมความตั้งอกตั้งใจ นะครับแต่ว่าเฮาได้ส่ำใดเฮาก็เอาตามที่เฮามีก่อนณขณะนี้ นะครับ เป้าหมายเฮาก็บ่ได้คิดว่ามื้อนี้ผมต้องมีมื้ออื่นผมต้องมี ถ้าทุกอย่างมันลงโตนะครับ ผมก็สิเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นคือเก่านั่นล่ะพี่น้องครับ เนาะ ฉะนั้นแล้วก็ ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับเด้อให้วิเคราะห์พิจารณาช่วยกันเอา นะครับ นี่รถลำโพงครับผมบอกไปเมื่อกี้ครับเรื่องรถลำโพงเพิ่นอยู่ในช่วงการประกอบอยู่เด้อครับเด้อ นะครับ